สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทั้งหน้าใหม่ทั้งหน้าเก่าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Wuthering Waves นะครับผม ตอนนี้ผมก็พร้อมสุ่มตัวละครตู้ถาวร ห้าสิบ roll แล้วครับ เพราะว่าตลอดที่ผมเล่นตลอดมาวันนี้คือผมสุ่มไป สี่สิบ roll แล้วแล้วก็ว่าตามตรงว่าผมเกลือมากๆเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมเล็งๆไว้แล้วว่าผมจะเอาพี่ Calcharo นะฮะ เป็นตัวละครที่ผมเล็งไว้ตั้งแต่ beta แล้วเพราะว่าผมชอบดีไซน์ตัวละครมากนะฮะ ซึ่ง ตามสภาพนะฮะคนคนดูสามารถดูได้นะฮะว่าผมเกลือขนาดไหนนะฮะ แล้วตอนนี้ตู้จีอ่ะผมก็สุ่มไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้าแล้วครับ ก็คือผมสุ่มเพื่อเอาเศษเกลือมานั่งแลกตัวลูกแก้วตู้ถาวรนะครับ ซึ่งผมก็ แลกจนมันหมดแล้วฮะ ตอนนี้ก็คือสุ่มไปแล้วฮะ สิบ roll ครั้งนี้การันตีสีทองแน่นอน เราก็จะได้ดูแอนิเมชันด้วยฮะว่าสวยแค่ไหน โหดูดิ สีทอง ผมขอเลยนะ ชาคาโร่ คาชาโร่ดิ เออ ผมอะไรผมจะเรียกแต่ชาคาโร่นะช่วงนี้ผมแบบติดปากคำนี้มาแต่แบบนั่นแหละ ขอได้ไหมพี่คาชาโร่แบบ ถ้าผมได้นะผมแบบจะตั้งใจเล่นเกมนี้ เฮ้ยสีทองมา เอาละ เฮ้ย โอเค ผมหมดหวังแล้วคาชาโร่ผม เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรอ่ะได้น้องน้องเวลิน่า น้องคนนี้เก่งนะ เล่นกับเล่นได้หลายทีม แล้วก็สามารถเล่นกับคาชาโร่ได้เลย ผมว่าเดี๋ยว ก็แค่ไปเลยฮะ ตอนนี้ก็คือ โอเคแล้วผมว่า โอเคมากๆแล้ว ถึงจะไม่ได้พี่คาชาโร่อย่างเดียวก็ได้น้องเวลิน่าก็คือ โอเคแล้วครับผมตอนนี้ นี่แล้วก็ตู้การันตี แปดสิบ roll ฮะ ผมก็เลือกไปเลยคาชาโร่โอ้ my god โคตรเท่ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าผมได้เมื่อไหร่นี้ผมว่าอาจจะทำคลิปได้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่าเพราะว่ายังห้าสิบห้าสิบอยู่เกมนี้อยู่นะ เพราะว่าเป็นเกมที่ผมไม่ได้กะจะเล่นจริงจังอยู่แล้วด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็มานั่งสุ่มกาชานะถือว่าเปิดประเดิมสำหรับเกมนี้เป็นคลิปแรก ถ้าคลิปมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม